นงนางลาละยาสิเดินเลยลวง อ้ายสิควงนาดลาสิพาอีน้องไปเบิ่งกันคอน แก่นนั้นละมีตะมองละนาเที่ยวสิพาไปเบิ่งละหูบแต้มละอยู่บ่ไกลแถวบ้านบ้าน แถวบ้านกลางบ้านสาวัตถีมีดีหลายอย่างแก่นขอนเมืองงามคำไปนั่นละเคลื่อนกันละเป็นยมส่วน สัตว์นั่นละอยู่กันละเป็นกลุ่มละเข้าสวนกว้างมองนี่ละเชิญท่านมาเบิ่งกันนั้น เบิ่งนั่นอย่าเดินล่วงไปสาน้องเห็นไหมละงูบ้านโคกสง่า พุทธมณฑลสูงเด่นเป็นสง่าละบุษบามาไป มาไปกราบองค์พระธาตุใจอยู่วัดหนองแวงนั้นใด อาแคนละก่อนละเมืองงามเลย ทางนั้นมีพระธาตุขามแก่น มาทางนี้ละพระธาตุขามแก่นละขอนแก่นมองนี่ละมีบ่น้อยมองเดียวเลี้ยว ไปหน้าสิพาไปแดนละเมืองไม่ละชนบทที่บ่ไกลเลืองมาเชิญทาน